งาน World Expo นะครับ นิทรรศการแสดงเทคโนโลยีและนวัตกรรมระดับนานาชาติสุดยิ่งใหญ่ ปีนี้จัดขึ้นที่โอซาก้าประเทศญี่ปุ่นนะครับ เปิดให้ชมอย่างเป็นทางการตั้งแต่กลางเดือนเมษายนที่ผ่านมา ซึ่งงาน World Expo เนี่ยเขาจัดทุกๆ ห้า ปีนะครับ เป็นการรวมการแสดงเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆ ที่จะนำไปสู่การยกระดับชีวิตมนุษย์เรานะครับ ปีนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ สำนักข่าววันนิวเราส่งคุณกิ๊กนรพรไปที่นั่นติดตามพร้อมกันครับ
เมคุ เมคุ สัญลักษณ์ของงาน Expo สองพันยี่สิบห้า โอซาก้าคันไซประเทศญี่ปุ่น จุดเช็คอินของผู้คนทั่วโลก สื่อถึงการสัมผัสโลกแห่งอนาคต เชื่อมต่อวิถีชีวิตและนวัตกรรม สอดคล้องกับแนวคิด Designing Future Society for Our Life หรือการออกแบบอนาคตเพื่อชีวิตของเรา เศรษฐกิจหมุนเวียนและความยั่งยืนคือแนวคิดหลักของเยอรมนีพาวิเลียน โดยใช้ตุ๊กตาดูดเสียงดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเยี่ยมชม ส่วนประตูสู่ความรักแฝงไปด้วยกลิ่นอายโรแมนติกและกูรูแฟชั่น ฟรานซ์พาวิเลียน ถ่ายทอดผ่านตำนานด้ายแดง สื่อถึงที่มาของความรักหลากหลายรูปแบบ ขณะที่ ยู เอส เอ Pavilion นำเสนอแนวคิด Imagine What We Can Create Together โดยมีไฮไลท์คือการจำลองยืนอยู่ในจรวดบนอวกาศ เช่นเดียวกับออสเตรเลียพาวิเลียน ใช้สีสันและเรื่องตามแนวคิด Chasing the Sun เล่าถึงมรดกทางวัฒนธรรม จิตวิญญาณแห่งนวัตกรรม และความงามของธรรมชาติ ส่วนเจ้าภาพมหกรรม Expo ในอีก ห้า ปีข้างหน้าอย่างซาอุดิอาระเบีย เลือกนำเสนอแนวคิด Together for a Better Future เล่าถึงสถาปัตยกรรมเมืองเก่า ผสมผสานระหว่างอดีตและอนาคต ซาอุดิพาวิเลียนเน้นนำเสนอภาพแสงสีเสียงแบบจัดเต็มหยิบยกวัฒนธรรมแล้วก็เทคโนโลยีมานำเสนอ นอกจากนี้ยังมีการจำลองซอกซอยต่างๆ ใช้ลมเป็นเครื่องมือระบายอากาศ เหมือนว่าอยู่ในซาอุดิอาระเบียจริงๆค่ะ นักท่องเที่ยวต่างชื่นชอบและยืนยันว่า คุ้มค่าที่ได้เข้ามาสัมผัสและชมเมืองจำลองขนาดย่อมในซาอุดิอาระเบียพาวิเลียน
รู้สึกว่ามันดูอลังการด้วยงานสถาปัตย์อะค่ะคือเขาเป็นเจ้าภาพในครั้งต่อไป เพราะฉะนั้น เขาก็ต้องแสดงให้เราเห็นความ สิ่งต่างๆ ที่มันเป็นเอกลักษณ์ของประเทศเขาออกมาค่ะ
ขณะที่ Thailand Pavilion ก็ไม่น้อยหน้า นำเสนอแนวคิดภูมิพิมานดินแดนแห่งภูมิคุ้มกัน แล้วเรื่องราวของประเทศที่อุดมสมบูรณ์ หล่อเลี้ยงผู้คนให้มีสุขภาพกายและใจที่แข็งแรง พร้อมเชื่อมต่อชาวโลกด้วยภูมิปัญญา วิถีชีวิต และทรัพยากรที่ยั่งยืน สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยว
ประเทศไทยเราขึ้นชื่อเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวเป็นอันดับหนึ่งต้นๆของโลก แล้วก็เรื่องของวัฒนธรรมต่างๆ เรื่องของการนวดอาหารต่างๆ ผมว่าเป็นสิ่งที่เราควรภูมิใจแล้วก็ภาคภูมิใจเป็นอย่างมากครับผม
การนำเสนอเรื่องราวทางการแพทย์แผนไทย และการออกแบบสถาปัตยกรรมรูปทรงจอมแห มาจากความคิดของผู้เชี่ยวชาญชั้นนำหลากหลายคน มั่นใจว่าเลือกสิ่งที่ดีที่สุดมานำเสนอให้ทั่วโลก ได้รู้ว่าประเทศไทยมีดีอย่างไร
สิ่งที่เราเอามาเนี่ย เราเอาเอ่อเขาเรียกเทคโนโลยีทางด้านออร์แกนิกมาโชว์ แล้วก็มีหุ่นยนต์ดินสอนะครับ แล้วก็มีหัวกะโหลก ทรี ดี Printing ก็คือมันเป็นนวัตกรรมที่คิดค้นโดยคนไทย ต้องภูมิใจที่เราจะเอามาแสดงแล้วก็ให้เกิด business ครับ
สำหรับงาน Expo สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นงานมหกรรมระดับโลกที่จัดขึ้นทุกๆ ห้า ปี เพื่อรวบรวมนวัตกรรมและแนวคิดใหม่ๆ จากหลากหลายประเทศทั่วโลก โดยจะจัดขึ้นจนถึงวันที่ สิบสาม ตุลาคมนี้ที่เกาะยูเมชิมะ ซึ่งเป็นเกาะเทียมในอ่าวโอซาก้า มีประเทศเข้าร่วม หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ประเทศ ถือว่าคุ้มค่าอย่างมาก ถ้าหากได้เดินทางมาสัมผัสด้วยตัวเอง ลัญชปกรณ์รามสันเทียถ่ายภาพ นรพรพจำเนียนสำนักข่าววันนิวส์ รายงาน
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ